ครับ
เทศบาลนครเกาะสมุย การประชุมสภาเทศบาล สมัยวิสามัญ ครั้งที่ 2สมัยวิสามัญสมัยที่ 2ครั้งที่ 1ประจำปีพุทธศักราช 2567 ประกาศจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่อง เรียกประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุยสมัยวิสามัญสมัยที่ 2ประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้วยประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย มีความประสงค์ ขอเปิดประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมัยวิสามัญสมัยที่ 2ประจำปีพุทธศักราช 2567 ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไป มีกำหนดไม่เกิน 15 วัน เพื่อขอให้สภาเทศบาลพิจารณาอนุมัติ ใช้จ่ายเงินสะสม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานศึกษา และเรื่องอื่นๆผู้ว่าราชการจังหวัด สุราษฎร์ธานี พิจารณาแล้วเห็นว่าการเปิดประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย มีความจำเป็น เพื่อประโยชน์แก่การบริหารกิจการของเทศบาล จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 26 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 ประกอบข้อ 36 วงเล็บ 2 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2565 เรียกประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุยสมัยวิสามัญสมัยที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไป มีกำหนด 15 วัน ประกาศณวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นายเจษฎาจิตรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ทั้งหมด 24 คนมาลงชื่อครบองค์ประชุมแล้วเรียนเชิญท่านประธานสภาดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุมต่อไปครับ
ครับท่านนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย คณะผู้บริหาร ท่านนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกสภา ผู้ทรงเกียรตินะครับที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ หัวหน้าส่วนราชการ น้องๆข้าราชการนะครับแล้วก็ ผมขอบคุณทาง สื่อสารมวลชนนะครับ สถานีวิทยุสวท 96.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ที่ได้มาร่วมถ่ายทอดในวันนี้นะครับเมื่อ สมาชิกมาครบองค์ประชุมแล้ว ผมขอเปิดการประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุยสมัยวิสามัญ สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้สมาชิก ได้ลา ประธานสภา มาสองท่านนะครับ มีท่าน อมรรัตน์ ศรีแพ้วนะครับแล้วก็ท่าน อะไรนะ ที่นาทิพย์ ครับท่านที่นาทิพย์ครับ ได้ขอลา ครับ เมื่อสภาครบองค์ประชุมแล้วผมขออนุญาต เข้าระเบียบ วาระการประชุมนะครับ ระเบียบวาระการประชุมวาระที่ 1นะครับเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมนะครับ เรื่องที่ 1เรื่อง ท่านจะเห็นมีแฟ้มสีส้มอยู่ ให้กับทุกท่านนะครับที่อยู่บนโต๊ะนะครับ การแก้ไขระเบียบวาระการประชุมสภานะครับ เลื่อน เปลี่ยนลำดับนะครับ ข้อ 5.1 นะครับจาก ข้อ 5.9 มาเป็น 5.1 แล้วก็ 5.10 มาเป็น 5.2 นะครับ ตามรายละเอียดตามเอกสารที่อยู่ในแฟ้มบนโต๊ะของทุกท่านแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่าน ยึดระเบียบวาระการประชุมสภา ฉบับนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ หลังเสร็จการประชุมแล้วนะครับ ขอแฟ้ม สีส้มนี้ นะครับตั้งไว้ที่โต๊ะนะครับท่านเอกสารข้างในท่านเอากลับไปได้นะครับแฟ้มขอนะครับเผื่อไว้ได้ใช้อีก นะครับเผื่อไว้ได้ใช้อีก นะครับ ไม่มีนัยยะครับ ก็ทำมาให้สมาชิกเพื่อดูแล้ว เรียบร้อยหน่อย ก็ดูเรียบร้อยไม่ใช่ถ่ายเอกสารมาให้อย่างเดียวนะครับใส่แฟ้มมาให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ได้เอาไว้ใช้อีกนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสวท.สมุย FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่ ได้ อนุเคราะห์มาถ่ายทอด ทาง เพจ Facebook Live ของเพจเทศบาลนครเกาะสมุย แล้วก็